รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับทุกท่านชาว ExtremePc วันนี้ก็มาพบกับผมนบครับ วันนี้ทางผมก็ได้รับของมาจากทาง AMD ได้ส่งเซ็ต Computer ราคาประหยัดมาให้เรานะครับ โดยจะเป็น CPU AMD เป็น APU เดี๋ยวจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามมารับชมกันครับ ละครับ ก็มาดูตัวแรกกันหน้าตาเพจของงาน วันนี้ก็จะเป็น CPU AMD เป็นซีรีส์ APU นะครับ ในรุ่น A4 6220 ตัวนี้ราคาค่าตัวของมันอยู่ที่ประมาณ 1,890 บาทณวันนี้นะครับ ก็ถือว่าราคานั้นต่ำมาก โดยความสามารถของมันก็จะเล่นเกมพวกเกมออนไลน์ทำงานต่างๆ ได้สบายๆครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซตอีกตัวหนึ่งเป็น Mainboard ASRock นะครับ รุ่น FM2 A68M DG3 Plus ตัวนี้ราคาณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,500 บาท เรียกว่าทั้ง CPU และ Mainboard ราคารวมกันเพียงแค่ 2,300 2,400 ไม่เกินนี้ คุณก็จะได้เล่นเกมสบายๆ ที่ สามารถเล่นเกมออนไลน์ทำงานต่างๆ ได้นะครับ สำหรับในส่วนของ Memory นะครับ วันนี้ผมจะทำการเลือกใช้เป็น Ram 4 GB โดยจะแบ่งเป็น2 GB 2 แถว เพื่อทำงานร่วมกันเป็นแบบ Dual Channel แน่นอนว่า Ram Dual Channel ย่อมดีกว่า Single Channel โดย CPU ของ AMD นั้นที่เป็น APU จะมีการ์ดจออยู่ในตัว CPU จะใช้งานร่วมกับ Ram ของระบบ System เราจึงต้องใช้งานเป็น Dual Channel เพื่อให้ตัว Graphic การ์ดที่อยู่ในตัว CPU ดึงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่นะครับ โดยราคา Ram ทั่วไปนะท้องตลาดตอนนี้แถวละ2 กิกตกอยู่แถวละประมาณ 650 บาทถึง 700 บาท ซึ่งถ้าเรามารวมราคากันแล้วนะครับ 650 บาท 2 แถว แล้วก็ CPU อีก 1,890 บาท เมนบอร์ดตัวนี้อีก 1,500 บาท รวมกันคร่าวๆเราจะอยู่ที่ 4,600 บาทเท่านั้น ซึ่งราคาฮาร์ดดิสก์ตอนนี้ตัวต่ำๆถูกๆสุดก็อยู่ที่ประมาณ 1,500 Power Supply ติดเคสอีกประมาณพันนิดๆเราก็ได้เซ็ตคอมราคาเรียกว่าโคตรประหยัดครับ ในราคาเพียง 7-8,000 บาทเท่านั้น คุณก็จะได้คอมไว้ไปตีฮอน ตีกับเพื่อน ตีกันให้ตายเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทดสอบ performance ของ 2 ตัวนี้กันนะครับ แล้วครับ หลังจากที่ผมบอกว่าจะได้ทำการทดสอบ วันนี้ผมก็มาลองเล่นเกมยอดฮิตเกมฮอนมาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งค่าเป็น auto ก็จะมีการ setting เป็นสูงสูงสูงถึงปานกลางนะครับ ก็เดี๋ยวจะเรามาลองตีกันดูครับว่าไก่เซ็ตแค่ 7-8 พันเนี่ย มันจะเล่นเกมได้หรอ หลายคนต้องสงสัยแน่นอนครับ
Onward, my trusty steed. There is nothing I fear.
ก็เรียกว่า ภาพนั้น
I will not take long.
เล่นไม่มีกระตุกเลยนะครับ ดูได้จาก frame rate
Onward, my trusty steed.
ที่มุมจอที่เราเปิดไว้นะครับ ตอนนี้ frame rate ก็จะอยู่ที่ 60 เฟรม 50 55 ถึง 60 เฟรมด้วยกันนะครับ ถึงแม้จะมีตอนในการตีบวกตีป้อมต่างๆ
I follow the leader.
ก็ไม่มีการกระตุกเฟรมยังอยู่ที่ 40 กว่าขึ้น ซึ่งแน่นอนว่าเล่นเกมสบายๆ
Onward, my trusty steed.
ใครงบน้อยอยากได้คอมสเปคแรง แค่ A4 6320 ตัวนี้ก็เล่นเกมฮอนสบายๆนะครับ
Honor transcends death.
ก็เดี๋ยวจะลองไปทำการทดสอบเกมต่อไปกันดูนะครับ ครับ มาต่อกันที่เกมยอดฮิตเกมยิงปืนหรือเกม Point Blank นั่นเอง สำหรับเมื่อกี้เกมฮอนผมขอโทษทีลืมถ่ายความละเอียดของภาพ ซึ่งเราจะเห็นว่าจอที่ผมใช้นั้นยาวกว่าปกติไม่ใช่ Full HD เพราะมันคือภาพถึง 2K ด้วยกันมีความละเอียดภาพอยู่ที่ 2560 คูณ 1080 นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆทั่วๆไปเล่นเกมกันก็น่าจะอยู่ที่ 1920 คูณ 1080 ความละเอียดน้อยกว่าเกมก็ย่อมลื่นกว่าแน่นอน แต่วันนี้ผมจะมาเปิดแบบอัดกันเต็มๆ อยากรู้ว่าจอใหญ่เนี่ยมันจะไหวหรือเปล่า ก็ setting ตามนี้นะครับ การแสดงผลก็ปรับตาม auto เกมทั่วไประดับกลางต่ำปกตินะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูนะครับ สัก นิดหนึ่ง ครับ ก็เห็นว่าดูที่เฟรมมุมจอนะครับ ตัวเกมนี้ก็จะมีการล็อก frame rate หรือ VSync ไว้นะครับ ก็อยู่ที่ 60 เฟรมตลอดเวลา ซึ่งถือว่า 60 เฟรมนั้น เป็นค่าเกมที่เล่นและลื่น อย่างตอนนี้ผมเล่นไม่มีคำว่า lag หรือกระตุกใดๆต่างๆครับ เดี๋ยวลองไปยิงกันอีกทีหนึ่ง ครับ ก็เรียกว่า สำหรับเกม Point Blank ก็สบายๆเล่นได้ลื่นๆนะครับไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะลองไปต่อเกมอื่นกันอีกสัก 2-3 เกมดูนะครับว่ามันจะไหวจริงไหมกับไอเซ็ตแค่ 7-8 พัน มาต่อกันที่เกมยอดฮิตที่แฟนๆคอบอลชอบเล่นกันก็ FIFA Online 3 สำหรับเกมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างใหม่ภาพ Graphics เรียกว่าสวยงามมากสำหรับการตั้งค่าเซตอันนี้ผมขอปรับเป็น Full HD ปกตินะครับเป็น 1920 x 1080 โดยคุณภาพ Graphics ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูทีละ step นะครับอันนี้ผมปรับเป็นต่ำมาก จะอยู่ที่ 40 เฟรม ด้วยกัน ถ้าปรับขึ้นมาเป็นต่ำก็จะอยู่พอๆใกล้เคียงกันนะครับถ้ากลางก็จะเริ่มเห็นว่าเอฟเฟกต์ภาพเริ่มสวยขึ้นมา ตัว frame rate ก็จะตกมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 30 เฟรมนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับขึ้นมาอีก สูงก็เหลืออยู่ 20 เฟรมซึ่ง ผมก็คงต้องบอกกันตามตรงว่าสเปคราคา 7-8 พันเท่านี้นะครับ อาจจะเล่น Graphics ถึงขั้นสูงไม่ได้ถ้าอยากเล่นภาพ Graphics ถึงขั้นระดับสูงหรือสูงมาก ผมก็อาจจะขอแนะนำว่าให้ขยับตัว CPU เป็นรุ่นสัก A6 ถึง A8 รับรองว่าเกมนี้จะเล่นได้อย่างลื่นแน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอทำการทดสอบเป็นในภาพ Graphics ระดับต่ำแล้วกันนะครับ ครับ
ฉลาดมากครับจังหวะนี้
หลังจากเข้าเกมมา เราจะเห็นว่า
ส่งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ
ผมได้ปรับคุณภาพ Graphics ต่ำไว้อยู่ซึ่ง ได้ที่ 60 เฟรมล็อกไว้เพราะว่า พวกตัวเกมออนไลน์พวกนี้จะมีระบบ VSync นะครับซึ่งจะล็อก frame rate เพื่อไม่ให้ภาพขาด
เกมต่อเนื่องครับผ่านบอลกันได้ดีคุณผู้ชมครับดูเกมวันนี้แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใสๆเลยนะครับไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใคร
ดังนั้น เท่าที่ดูถ้าเล่นจริงๆแล้ว ปรับภาพคุณภาพอยู่ที่กลางถึงสูงผมว่าไหวนะครับสบายๆแค่นี้ผมยังเล่นไม่มีกระตุกนะครับเฟรมไม่มีตก
เข้าปะทะได้ดีครับแต่ว่าบอลหลุดไปครับ
ได้ 60 เฟรมเกือบตลอดเรียกว่าคุ้มค่ามากครับกับเซตนี้แค่ 7-8,000 บาทเท่านั้น โอเคครับผม ครับ มาต่อด้วยเกม MOBA ยอดฮิตตลอดกาล .A ซึ่งตอนนี้มาถึง .A 2 แล้วหลายๆคนอาจจะประสบปัญหาว่า คอมเครื่องเก่า เริ่มเล่นเกม .A 2 ไม่ไหวแน่นอนว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะกินสเปคขึ้นมาอีก ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผม setting มาที่ Full HD 1920 x 1080 ก็เกม Graphics ต่างๆในส่วนของพวกโหมดลบรอยหยักอะไรต่างๆผมคงไม่ใช้นะครับปรับพวก Shadow Quality กับ คุณภาพภาพเป็นแบบ Medium ไว้ที่ทั้งสองอย่างแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นเกมกันดูครับผมว่า จะลื่นขนาดไหนนะครับ
Forward.
Frame rate ตอนนี้ ที่ได้นะครับอยู่ที่ 50 ถึง 60 เฟรมด้วยกัน เรียกว่าลื่นใช้ได้เลย สามารถปรับ Graphics สูงเพิ่มขึ้นได้อีกตามต้องการนะครับ อย่างตอนฉากตีกันอยู่ตอนนี้ frame rate จะอยู่ที่ 50 กว่า เดี๋ยวผมจะลองปรับ เพิ่มดูแล้วกัน ว่าจะเล่นได้ไหวสักขนาดไหนนะครับสำหรับตัว A4 63 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองปรับเป็น High ดูนะครับผมก็จะเรียกว่าพวกภาพวิวต่างๆ ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น frame rate ที่ได้นั้น ก็อยู่ที่ 42 เฟรม อยู่ที่ประมาณ 40 เฟรมด้วยกันนะครับ ก็ถือว่า งบ 7-8,000 บาทนั้น สามารถเล่นเกมออนไลน์ดังๆณตอนนี้ได้อย่างสบายๆ อาทิเช่น Point Blank ที่เราได้ทำการทดสอบไป เกม HoN เกม FIFA หรือว่า เกม .a2 แน่นอนว่าพวกเกม LOL อะไรพวกนี้เล่นได้อย่างสบายๆครับ ก็เรียกว่าเซ็ตราคา 7-8,000 บาทนั้นเล่นเกมออนไลน์ต่างๆ ที่ Graphics ภาพสวยๆ ได้อย่างสบายๆครับ ซึ่งถ้าใครไม่พอใจในความแรงของเจ้าเซตตัว A4 ตัวนี้สามารถขยับตัว CPU เพิ่มรุ่นขึ้นเป็น A6 A8 A10 ได้ตามงบในกระเป๋าตามต้องการก็จะได้ความแรงที่เพิ่มขึ้น หลายคนอาจจะถามว่า เกมออฟไลน์เซตนี้เล่นไหวไหม ผมก็ขอบอกตามตรงว่าเล่นได้ แต่ภาพ Graphics นั้นอาจจะไม่ได้สูงมากนะ จะอยู่ที่ระดับ low ถึง medium ก็ถือว่าวันนี้ สอบผ่านนะครับในเซ็ต AMD ราคาบ้านๆถูกๆ สบายๆ กระเป๋าสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เทปหน้ารอติดตามให้ดีๆครับ เราจะเริ่มทำรายการวิดีโอเรื่อยๆแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับณตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าใช้พลังงานเพียงแค่ 80 วัตต์ 86 วัตต์ ตีเป็นว่า 90 วัตต์ถึง 100 วัตต์เท่ากับ system เนี้ย หา power supply ประมาณ 150 วัตต์ถึง 200 วัตต์ ก็เหลือๆแล้วครับ